ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ฉันขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ มาอัปเดต นะครับตลาด ประจำวันที่ เจ็ด สิงหา นะครับสิงหาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มนะครับประเทศที่ที่ที่ผมอยู่นะครับก็จะช้ากว่าประเทศไทยไปสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ มีการเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับเสียงเปลี่ยน มาเดี๋ยวมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันมา เนาะก็เดี๋ยวผมจะเริ่มว่าวันนี้ผมผมมีเปิดไปอยู่ สอง คู่นะครับสองคู่ก็มีทั้งพอร์ตที่เป็น พอร์ต trial นะครับพอร์ต trial ที่เป็นของ เอฟ ที เอ็ม โอ นะครับก่อนที่ ลองทดสอบเทรดลองทดสอบระบบก่อนที่จะตัดสินใจอาจจะ ลง สมัครสอบกองทุนนะครับจะทดสอบดูนะครับแล้วก็มีพอร์ตที่เป็น พอร์ตจริงนะครับพอร์ตจริง ก็มีมีมีอยู่สองพอร์ตนะครับที่ผม ได้เปิดเทรดไป ก็วันนี้นะครับมีสองคู่ที่ผมพิจารพิจารณาเปิดก็คือได้แก่คู่ที่เป็น จี เอ ตระกูล G นะครับแล้วก็ เอ ยู ดี นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับ จี บี พี Swiss Franc นะครับ ทำไมผมถึงเปิดนะครับวันนี้อาจอาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับ พอดีเพิ่งหายจากหวัดมาก็ อ่าพอดีเห็นเห็นวันนี้พอดีมันเป็นวันเปิดตลาดจริงๆวัน อ่าถามว่าตลาดมันน่าเล่นไหม ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับวันนี้เพราะว่าตลาดมันเปิดแล้วโฟ ของเงินเนี่ยมันยังไม่ค่อยไหลเข้ามาเท่าไหร่ นะครับมันยังไหลเข้ามาไม่เยอะ ก็จะเห็นว่าตัว monitor dashboard monitor เนี่ยแทบจะไม่มีสัญญาณให้ ให้ซื้อขายเลยนะครับ แต่ว่าพอดีผมไป เพิ่มตัว นี้เข้ามานะครับก็คือ flow ratio ซึ่งพอเรามาเทียบอัตราส่วนกันผมก็เลยตีว่ามันอาจจะเป็น volume นะครับโดยใช้ สัดส่วนที่การไหลเงินไหลเข้าไหลออกของเงิน นะครับ ก็เอามาทำเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนก็กลายเป็น volume ออกมานะครับก็สังเกตว่าในช่วงถ้าเป็นช่วงวันแรกวันจันทร์นะครับที่มีเงินไหลเข้ามาเนี่ยมันก็จะ ทั้งสองฝั่งทั้งเป็นที่เป็น daily แล้วก็ weekly เนี่ย มันก็จะคู่เงินก็จะเหมือนกัน นะครับแล้วเดี๋ยวเรารอรอดูพรุ่งนี้ตัว daily มันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เราค่อยมาดู weekly อีกที นะครับ ยิงตัว จี เอ เนี่ยมันมันเพิ่งมีมีมาเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่ผมเปิดไปนะครับตัวคู่เงินด้านบนเนี่ย มันจะเป็น รู้สึกตรงนี้จะเป็น เอ ยู ดี แล้วก็ข้างล่างเนี่ย จะเป็นตัวของ จี บี พี ก็คือนั่นหมายความว่าในช่วงเช้าอ่ะตลาดแทบจะไม่ได้สนใจของตัวของ เช้ากลางวันเนี่ย ตอนถึงแม้ว่าตลาดของทางฝั่ง ยุโรปจะเปิดเนี่ยก็ไม่ยังไม่มีคนมาสนใจเล่นตัว จี บี พี เลยนะครับ ตัว จี บี พี เนี่ยเพิ่งจะมามีสัญญาณที่ว่าคนเริ่มมาเล่นเนี่ยเมื่อช่วงเย็นๆนะครับมันแล้วมันก็มาขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ตัว จี บี พี ตัวนี้ขึ้นมาเป็นเทรน นะครับเป็นเทรนขึ้นมา ก็ พอเมื่อเช้าผมเห็นว่ามันเป็นตัว จี บี พี ขึ้นมาเนี่ย จี บี พี เอ ยู ดี นะครับหรือ จี เอ เนี่ย จี เอ ขึ้นมาผมก็เลย ลองเข้าไปดูที่กราฟนะครับเพราะว่า ตัวแดชบอร์ดเนี่ยพอมันไม่มีการไหลของเงินที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็จะค่อนข้างดูค่อนข้างยาก นะครับค่อนข้างยากก็เลยไปดูในส่วนของที่เป็นกราฟช่วย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวันเนี้ยคือตลาดมันมันผันมันมันไม่มีแรงมันเลยทำให้เทรนของแต่ละสกุลเงินเนี่ยมันมัน สับขาหลอกนะครับมันจะวิ่งไปซ้ายไปขวาอยู่นะครับมันไม่นิ่งนะครับมันไม่นิ่ง คือถ้าวันไหนถ้าสังเกตจากวิกก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้ามันมีโฟลการไหลของเงินที่มันเข้าแรงๆแล้วมัน มันเสถียรเนี่ยมันก็จะอยู่คู่วันนั้นน่ะทั้งวันมันก็จะเล่นแต่คู่มันก็จะเข้าแต่แต่สกุลเงินนั้นเลยมันจะทำให้เราง่ายต่อการเล่น แต่พอวันเนี้ยมันเป็นเหมือนตลาดเปิดผมไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้มันมีข่าวหรือเปล่านะอันนี้คือผมผมยังไม่ได้เปิดดูพวกปฏิทินข่าวหรืออะไรนะครับแต่แค่สังเกตว่าแรงของการซื้อขายเนี่ย แรงของเงินหรือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันมันฟ้องมาว่ามัน โดยปกติมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติที่มันควรจะเกิดขึ้น นะครับผมคิดว่าน่าจะมีข่าว สัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนอนฟาร์มหรือเปล่า นะฮะยังยังไม่ได้เข้าไปดูปฏิทินเหมือนกัน เนาะ ผมก็เลยตอนเช้าเนี่ยผมก็เลยลองเข้าไปดูตัว จี เอ นะครับ จี เอ เนาะผมเปิดของ เอฟ ที เอ็ม โอ บ้าง จี เอ เมื่อเช้า นะครับ ตระกูล G นะครับผมเปิดที่ตัว จี เอ นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ จี เอ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจลองเปิดดู ที่เปิดเนี่ยคือผมไปเจอสัญญาณคล้ายๆกับมันเหมือนเป็น Divergence นะครับก็เลยลองลองเสี่ยงเปิดแล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนนี้ ก็ส่วนนี้มันดูเหมือนกับ เป็นเขาเรียกอะไร divergence หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่แล้วครับ ประมาณนี้นะฮะ มันตั้งแต่นี่มาเลยนะฮะ มันค่อยๆยกขึ้น ใน time frame day นะครับ ผมก็เลยลองเสี่ยงเปิด sell ลงมา short sell ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลในการเปิดนะครับ ก็ตั้ง เอส แอล ที พี ตาม เอ ที อาร์ นะครับ เอ ที อาร์ ของ Day นะครับ ก็มารอลุ้นนะครับว่ามันจะปิดจบได้หรือไม่นะครับ ปิดจบได้หรือไม่ ภายใน week นี้นะครับ ก็อาจจะโดน เอส แอล ก่อน เพราะว่าราคาตอนนี้มันกลับมันกลับมาเป็นฝั่งฝั่งขาขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อผิดพลาดของผมจริงๆวันนี้คือหนึ่งเราไม่ได้รอสัญญาณจาก dashboard ที่มันครบจริงๆนะครับไม่เราไม่ได้ดูให้ละเอียด เรารีบที่จะเปิดออเดอร์นะครับ เรารีบที่จะเปิดออเดอร์ทำไมผมถึงมองอย่างนั้น จริงๆตัว volume เนี่ยมันไม่ได้เป็นสัญญาณบอกว่ามันควรจะ buy หรือควรจะ sell มันแค่บอกว่าตอนเนี้ยคู่เงินหรือสกุลเงินนั้นอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์การไหลเข้าของเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งไหลเข้าไหลออกเนี่ยแสดงว่ามันมีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ คนเล่นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าการพิจารณาเนี่ยเราต้องมาพิจารณาในในส่วนของของตัวมอนิเตอร์ด้วยว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณแบบนั้นจริงๆไหม แล้วข้อสองคือวันนี้แรงของคู่เงินเนี่ยมันวิ่งน้อยมากนะครับ มันวิ่งน้อยมาก มันวิ่งแค่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ซึ่งโดยปกติถ้ามันเป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าตลาดมันวิ่งเป็นเทรนหรือว่ามีแรงเนี่ย มันจะวิ่งประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด up ก็จะไปจบที่ประมาณหนึ่งกว่าๆแล้วมันก็จะมันก็จะกลับมาปิดแถวๆประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยราคาปิดมันก็อยู่กลับมาประมาณอยู่ประมาณเนี้ย ศูนย์จุดสี่ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่วันเนี้ยตลาดมันมันไม่ค่อยมีคนสนใจที่จะเล่นนะครับอืมมันก็เลยเลยทำให้จุดนั้นอ่ะมันเป็นจุดที่ผมมองมองพลาด แต่ว่าเราเราเปิดไปแล้วนะครับ ก็ก็อันนี้มันเป็นเป็นบัญชี trial นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบระบบไปในตัว แล้วก็เก็บข้อผิดพลาดของตัวเองไป ก็มารอลุ้นกัน ถามว่ามันมีโอกาสลงไหมผมว่ามันยังมีโอกาสลงอยู่นะครับ อาจจะลงย่อแล้วก็ไปต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมัน day เนี่ยถ้าถ้าถ้าพิจารณาตามตามแนวเทคนิคแบบการอ่านอ่าเขาเรียกอะไรอ่านกราฟ หรือว่าพวก อาร์ ที เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือมันเกิด divergence แล้วก็มันเป็นแบบประมาณว่ามันน่าจะเข้าสู่ช่วงแบบ rising นะครับเป็นเป็นทรงลิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันอาจจะขึ้นไปอีก แล้วก็ ร่วงลงมาอย่างเงี้ยนะ ส่วนคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองที่ผมพิจารณาเปิดไปก็คือตัวของ อ่า จี เอ็น อ่าไม่ใช่ จี เอ็น G Swiss Franc นะครับ G Swiss Franc ก็ตัวเนี้ยอ่าพิจารณาตามตามเทรนเลยก็คือ อ่า direction มันเนี่ย direction ของมันเนี่ยมันเป็นขาลงชัดเจนนะครับ เป็นขาลงชัดเจน แล้วก็ ผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ยพอมันมีตัว A ที่มัน มันเป็นอ่อนอยู่ แล้วก็อยู่ๆมันก็ ตัว G อ่อน แล้วก็มีตัวของ Swiss franc ที่มันเข้ามา แล้วก็ผมไปดูเมื่อเช้า ตัว Swiss franc เนี่ย มันเป็นเทรนขาลงนะครับ มันเป็นเทรนขาลง เป็นเทรนขาลงปุ๊บผมก็เลยพิจารณาที่เข้า sell ไป นะครับสำหรับตัวตัว Swiss franc ก็ ปรับเป็นการตั้ง เอส แอล แบบ เอ ที อาร์ ใช้ เอ ที อาร์ ช่วยนะครับ แล้วก็เป็น sell นะครับ ก็ จริงๆ วันนี้นะครับ ผมมีอัปเดตตัวโปรแกรมพวกนี้อ่าก็คือสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นตั้ง เอส แอล หรือ ที พี แบบโดยใช้ price price ก็คือเราอ้างอิงจากตัวนี้นะฮะ ระดับราคาต่างๆ ที่เรามีอยู่ในตาราง ส่วนตัวของรูปแบบ เอ ที อาร์ เนี่ย อ่าถ้าเป็นถ้าเป็น price เนี่ย เราจะมาเลือกมันจะเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับมากับ สอง ตัวนี้นะครับ ที พี กับ เอส แอล เราต้องมาเลือกตรงนี้เองนะครับ อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเป็น เอ ที อาร์ เราไม่ต้องมาเลือกนะครับ เราตั้ง เอ ที อาร์ แล้วก็มันจะ auto ตาม ระยะ เอ ที อาร์ ที่ที่ มันเกิดขึ้นนะครับ ของวันก่อนหน้าหรือสัปดาห์ก่อนหน้า นะครับเนาะแล้วก็วันนี้ตลาดมันวิ่งอยู่ใต้เส้นแค่เส้นเส้น เอส ดี อยู่แถวๆเนี้ยนะฮะใกล้ๆแถวเส้น เอส ดี ก็มันราคามันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็เลยพิจารณา sell ลงมา ก็ คู่ที่น่าลุ้นที่ผมมองนะครับ ตอนนี้ G Swiss Franc ของผมเนี่ยค่อนข้างน่าลุ้นนะครับ เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าเราอันนี้เราเล่นตามเทรนนะครับ เราเล่นตามเทรน ก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะลงไป test แถวแถวแนว รับเดิมนะครับแถวแถวแนวรับเดิมก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ แต่ว่าตรงนี้ที่มันติดก็คือราคามันยังไม่ไปถึงตัวในส่วนของ oversold เลยเอ้ย overbought นะฮะยังไม่ถึงเลย แล้วก็ตลาดมันจะมีการเปลี่ยน direction เนาะใน เอช สี่ ส่วน เอช หนึ่ง เนี่ยยังยังเป็น direction ยังเป็น ช่วงขาลงอยู่ นะครับ แล้วก็มันมีการ test เนี่ย ก็ถ้าเป็น อย่างเงี้ยก็หวังให้มันจะมาเคลียร์ ตัว liquidity ตรงนี้ก่อนนะครับ กระชากลงมาเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับขึ้นไป ถ้าตามแบบ ฉบับอะไรเขาเรียก เอส เอ็ม ซี อาร์ ที เอ็ม อะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนที่มันสร้าง liquidity ไว้เยอะมาก นะครับ มันยังมันยังไม่มีอะไรลงมาเคลียร์เลยนะครับ ตรงนี้ มีตรงนี้สร้างไว้ก็ก็ยังไม่ได้มาเคลียร์แล้วมาเก็บตรงนี้เลย นะฮะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ถึงจะลงมาถึงโซนๆแถวๆนี้นะฮะ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของของวันนี้นะครับ ของวันนี้ที่ที่ผมได้เปิด เปิดออเดอร์ไปก็มีประมาณสองออเดอร์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดก็คือตัว ของ G เดี๋ยวนะ จี เอ็น จี เอ็น จี เอ็น เนี่ย คือ จี เอ็น เนี่ยผมมาเห็น ตัวนี้ ตัวของมอนิเตอร์ที่เมื่อกี้มันราคามันวิ่งขึ้นไป แล้วก็มี จี เอ็น กระพริบอยู่แป๊บๆ ผมก็เลย ลองพิจารณาตามดูนะครับ จริงๆผมก็ จี เอ็น ผมผมก็พลาดอีกตรงที่ว่าตอนเนี้ยตลาดมันเป็นช่วง ช่วงตอนค่ำละ มันก็ มันวิ่งไม่ค่อยแรงนะครับ มันวิ่งไม่ค่อยแรงละ เนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้ ของประจำวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองคู่มาอัปเดต อัปเดตให้นะครับ ก็ ส่วนตัวโปรแกรมเนี่ย ก็จริงๆวันตอนเนี้ยประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ ผมจะมา อัปเดตแล้วก็ บันทึก วิธีการใช้งาน หลังจากที่อัปเดตตัว หน้าตาโปรแกรมไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ จะต้องแนะนำว่าพอควรระวังว่า ควรจะ ระวังยังไง แล้วก็สเปคคอมต้องใช้ประมาณไหน เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ย มันค่อนข้างใช้ ทรัพยากรคอมพิวเตอร์นิดนึง อย่างเครื่องนี้นะครับ เครื่องเนี้ยมันแค่แรมแค่แปดจิก มันใช้ มันใช้ไปเกือบเต็ม อันนี้ อันนี้ขอนอก นอก นอกเรื่องการ การวิเคราะห์กราฟนะครับ ก็คือตอนเนี้ยแรมอันเนี้ยแปดจิกมันกินไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ Excel เปิด Excel กับตัว MetaTrader เนี่ย เครื่องตอนนี้คือพัดลมเสียงพัดลมหกเครื่องผมเนี่ยดังมากนะครับ จริงๆถ้าแนะนำก็ควรจะมีแปดจิกขึ้นนะครับแรมแล้วก็ควรจะเป็น เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี เนาะอันนี้เบื้องเบื้องต้นที่ถ้าถ้าใครสนใจที่จะใช้งานนะครับ ที่จะใช้งานเดี๋ยว อนาคตผมอาจจะเอามาให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไปใช้งานกัน แล้วก็ ส่วนอีกอันนึงจริงๆผมทิ้งลิงก์สมัครสำหรับใครที่จะสนใจต้องการใช้ตัว Excel ลิงก์กับตัว เอ็ม ที โฟร์ เนี่ย มันต้องใช้โบรกตอนนี้ในไทยผมคิดว่าน่าจะมี ICmarket กับ กับ Hot Forex นะครับหรือ Hot Forex เก่านะครับหรือตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น เอส เอ็ม Market ถ้าใครสนใจก็ลองไปเปิดบัญชี เปิดบัญชีตัว Hot อ่ะ HFM นะครับ ตอนนี้ผมใช้ H HFM เนาะก็ถ้าใครสนใจอย่างตัวเนี้ยแล้วก็อยากเล่นตามผมหรือว่าวิเคราะห์ตามผมเนี่ยผมก็แนะนำเป็น HFM เนาะดาวน์โหลดไปแล้วก็ตามตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นะครับโหลดไปแล้วก็ลองโหลดมาเป็น demo ก่อนก็ได้ครับเป็น demo ก่อนมามาลองใช้งานดูก่อน แล้วก็ลองลองศึกษาวิธีการใช้ RTD นะครับเพราะว่าถ้าถ้าผมอธิบายตรงนั้นไปมันอาจจะยาวนะครับการใช้ RTD ลิงก์กับ Excel แล้วก็มาเขียนสูตรเขียนอะไรเงี้ยนะครับเวลามันไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะได้ใช้งานได้ง่ายๆเลยเพราะว่าอย่างตัวที่ผมเขียนเนี่ยมันดึงข้อมูลมาค่อนข้างเยอะแล้วมันดึงพร้อมกันที่ผมเคยลองเนี่ยอย่างแค่ผมเปิดแค่ Excel เนี่ยผมใช้ประมาณสักเกือบเกือบสิบนาทีนะครับกว่าที่ Excel จะเปิดขึ้นมานะครับยังไม่รวมว่าถ้าเปลี่ยนเลขบัญชีหมายถึงว่าตอนนี้มันลิงก์กับบัญชีเทรดของผมอยู่คือเป็นเลขบัญชีของผมถ้าทุกท่านโหลดไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเลขบัญชีของทุกท่านเนี่ยตัวโปรแกรมมันจะต้องมาคำนวณใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้เป็นลิงก์กับกับตัว เอ็ม ที โฟร์ ของทุกคนนะครับของของคุณเองนะครับของคุณเองเนาะซึ่งข้อมูลก็จะจะจะเข้ามาเนี่ยเหมือนกันนะครับเนาะมันก็ค่อนข้างใช้เวลาอย่างเมื่อวานเนี่ยผมลองเปลี่ยนมาลิงก์กับบัญชีจริงของผมนะครับเปลี่ยนจากตัวโปรแกรมเนี้ยมาลิงก์กับบัญชีจริงของผมผมใช้เวลาประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีถึงจะครึ่งชั่วโมงมันก็การใช้งานก็อาจจะจะยากลำบากหน่อยนึงนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้คือผมใส่แบบฟังก์ชันจัดเต็มให้มันนะครับใส่ฟังก์ชันจัดเต็มให้มันเดี๋ยวก็ถ้าอนาคตเนี่ยเราเริ่มจับจุดได้เราอาจจะไป modify ให้มันเหลือแค่ฟังก์ชันที่มันได้ใช้จำเป็นที่ใช้งานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เนี่ยคือผมใส่เพื่อให้เรามองเห็นภาพการวิ่งของของราคาการวิ่งของตลาดนะครับเนาะโอเคก็มาเกริ่นนำแนะนำไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวการวิเคราะห์วิเคราะห์ราคานะครับโดยการใช้ ตาราง การวิเคราะห์ผ่านตัว Excel การวิเคราะห์ผ่านราคานะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเชิงแนว Technical Analysis จ๋านะครับ เป็นเชิงแบบ วิเคราะห์จากสถิติจากข้อมูลที่เรามีนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนด้วยเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆที่ผมจะเอามาแชร์จะได้ไม่พลาดกัน นะครับ วันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ฉันขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ